ผู้ชมวันนี้ผมยืนอยู่ที่บริษัท Bioactive ตามนี้นะครับ จะนำผู้ชมไปพบกับกรรมการผู้จัดการใหญ่คุณสุวรรณพงษ์สังข์ บริษัท Bioactive เน้นดำเนินทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพมากว่า สามสิบ ปี ต้องถือเป็นบริษัทที่มั่นคงพอสมควรทีเดียวนะครับ และยังมีโอกาสที่จะขยายงานอีกมากในเรื่องของ เซลล์ต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นการค้นพบหาความจริง การหาช่องทางในการแก้ไขปรับปรุงเซลล์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่งยวดสำหรับ โลกมนุษย์ใบนี้ทุกวันนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาพูดคุยอยู่คุยกับที่คุณสุวรรณพงษ์สังข์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Bioactive จำกัด ต้องบอกว่าเรื่อง Bioactive เนี่ยหลายๆท่านอาจจะฟังแล้วเป็นเรื่องใหม่ วันนี้ละผมจะไปหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมรวมตัวผมเองด้วยนะครับว่า Bioactive เนี่ยใน definition จริงๆแล้วมันคืออะไรไปพบกับคุณสุวรรณพงษ์สังข์นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับคุณสังครับ
ขอบคุณครับที่ร่วมรายการครับพี่ทอง ขอเรียกสั้นว่าพี่ทอง
ยินดีครับ
คำว่า bioactive เนี่ยโอเคถ้านิยามทั่วๆไปคนอาจจะนึกว่ามันคือชีวภาพเกี่ยวกับพวกเซลล์ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าจะให้พี่ทองในฐานะที่คีนในเรื่องของ เอ่อเป็น specialist เรื่องพวกนี้เนี่ยจะอธิบาย คำเหล่านี้ให้กับสังคมให้กับคุณผู้ชมยังไง
โอเคครับขออนุญาตแบบนี้ครับ
อืม
คือในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับในสมัยก่อนย้อนกลับไปตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆนะครับผมเรียนจบเทคนิคการแพทย์จากจุฬานะครับพอเราเลือกที่จะเข้าสู่สายงานทางด้าน
อืมอืม อืม
การค้าทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเราก็มานึกว่าคำไหนที่มันจะ
อ่า
reflect หรือมันจะมาแทนสื่อนะครับว่า
อืมอืมอืม
เราทำอะไรโดยกลุ่มคนแบบไหนเราก็นึกถึง bio ก่อนสมัยก่อนจะเห็นว่าชื่อบริษัทใน
อ่า ครับ อ่า
bio เยอะไปหมดนะครับยากมากที่จะหาอีกสักหนึ่ง
ใช่
bio เติมเข้าไป
เออ
แล้วเราสามารถจดชื่อได้
อ่า
นะครับในขณะนั้นเราก็ดูว่าพวกเรามันมีความรู้สึกว่ามันมี energy มีความ
มีพลังอ่ะ
มีพลังทางด้านนี้ครับอยากจะ
อืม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 
ค้นหาแล้วก็
อืม
เสาะแสวงหาสิ่งที่ดีๆมาบริการนะครับให้กับกลุ่มลูกค้าก็เลยมาตกคำที่ว่า
ครับ ครับ
active เรามองดูว่า bioactive
เออ
search เข้าไปไม่มีคน
เออ
จดนะครับนี่คือที่มาก่อนว่าเราเลยสนใจคำนี้แล้วมาตั้งเป็นบริษัทเมื่อประมาณสักสามสิบปีที่แล้ว
อ่า โอ้โห
ครับครับ
แสดงว่าก่อตั้งมาสามสิบปีแล้วนะ
ครับปีหน้าเนี่ยครบสามสิบปีครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยทีนี้ ธุรกิจ Bioactive นี่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเริ่มต้นมาเลยเนี่ยนะครับกลุ่มผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเนี่ยเราก็มาจาก
อืมอืม อืม
พื้นฐานเดียวกันนะส่วนใหญ่
อืม
เขาก็จะจบทางด้านสายวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมีเทคนิคการแพทย์นะครับวิทยาศาสตร์การแพทย์กลุ่มพวกไบโอเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยีชีวภาพ
อืม อืมอืมอืม
นะครับก็เป็นทีมงานของเราเข้ามา
ครับ
แน่นอนที่สุดนะครับเราก็จะมีความถนัดแล้วก็ ในการให้บริการให้วิชาการองค์ความรู้เนี่ย
อืม ครับ
ในสายงานทางด้านนี้นะในสมัยก่อนเราจะเรียกง่ายๆว่าเป็นกลุ่ม life science นะครับทางด้านวิจัยแล้วก็วิเคราะห์นะครับหน่วยงานที่จะใช้ก็มักจะเป็นหน่วยงานราชการ
อ่า อืม อืม
เป็นส่วนใหญ่นะเอกชนก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราพอเราวิจัยวิเคราะห์ได้ผลที่ค่อนข้างแม่นยำ
อืม
นะครับและมี การ สายงานที่มันเอามาบริการทางด้านการแพทย์ได้เราก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
diagnostic
อ่า
นะครับหรือว่าการตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการเพราะฉะนั้น
อ่า
main หลักๆของของ activity ของบริษัทเราเนี่ยจะมีอยู่ สอง กลุ่มนี้ตั้งแต่ตอน
อืม อืม
ก่อกำเนิดขึ้นมานะครับจะเป็น Life Science แล้วก็
ครับ
Diagnostic
อืม
นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะ transform ออกไปในแตกย่อยออกมาเยอะแยะ
อืม
ในส่วนของ Life Science ก็จะเห็นว่าจะมีเรื่องของ Genomics นะครับทางด้านยีนของเรานะครับการตรวจยีนนะครับหรือทางด้าน
อืม อ่าอ่า พันธุกรรม
ใช่ครับ
อืมอืม
ทางด้าน Proteomics ก็คือการตรวจ
อืม
สิ่งสิ่งที่พันธุกรรมเขาสร้างขึ้นมาเป็นโปรตีนที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอนไซม์หรือสารประกอบที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะครับหรือการสื่อสาร
อ่า อืม
นะภายในเซลล์ต่างๆในร่างกายเรานะครับแล้วก็ทาง Diagnostic ก็จะมุ่งเน้นไปทางด้าน การตรวจใหม่ๆที่ในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงหรือ
อืมอืมอืม ครับ
เทคโนโลยีไม่สามารถลงระดับลึกลงไปในการตรวจเจอได้แต่กี้ผมเรียนไปในเรื่องของ
อืม
Genomics ส่วนหนึ่งนะครับอีกหลายๆส่วนก็มาจากพื้นฐานทาง Genomics นะครับแต่ว่าเป็นการตรวจเฉพาะ
อืม
เช่น Oncology หรือการตรวจมะเร็งนะครับที่หลายๆท่านจะจะคุ้นเคยคำว่า
อ่า อ่า
translational oncology
อืม
การวิจัยมาเพื่อการรักษา
อืม
นะครับประมาณนี้ครับตอนนี้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วเทคโนโลยีชีวภาพหรือ bioactive เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะมันสามารถเข้าลึก
ครับ ครับ
และทำให้รู้เราได้รู้ข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ครับ
มันมีความต่อเนื่องยังไงนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะน่าจะเกี่ยวเรื่องของ ดี เอ็น เอ ด้วยเรื่องโรคโรคต่างๆที่เกิดขึ้นที่อุบัติขึ้นใน ในในโลกใบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องครับพี่
ต้องใช้ไบโอเทคโนโลยีหมด
ครับผมขออนุญาตเสริมนิดหน่อย
เออ เออ
นะครับถ้าเราสังเกตดีๆว่าถ้าเราคนที่ตามเรื่องย้อนกลับไปสักประมาณสักสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้
อืมอืมอืม
น่าจะสังเกตว่า สิ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากคือ
อืม
กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ทางด้านเคมี
อ่า
นะเคมีนี้สำคัญเลยเราเลยคุ้นเคยกับคำว่าอาวุธเคมี
เออ
นะครับหรืออาวุธชีวภาพในในใน
อ่า
lately คือหลังๆมานี้นะครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นศัพท์
คราวนี้
biochemical weapons อ่ะอ่าอ่าเชิญต่อ
ใช่ครับคราวนี้เคมีเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญ
อืมอืม
พอวิวัฒนาการของเคมีมันเติบโตต่อมามันมาประยุกต์ใช้กับเซลล์เราก็จะเจอคำว่า biochemistry
อืม
สมัยก่อน chemistry พอมาเจอคำว่า biochemistry หรือบ้านเราเรียกง่ายๆ biochem อย่างเงี้ยนะครับ ก็เติบโตในระดับหนึ่งจนมาถึงมันผนวกกับ molecular biology
อืม ครับ
มีคำว่า bio มาเกี่ยวข้อง bio Chemistry Molecular Biology นะครับสองอันเนี้ยมันเป็นพื้นฐานสนับสนุนให้เกิดนะครับเทคโนโลยีชีวภาพ
อ่า
นะครับแล้วเทคโนโลยีชีวภาพก็เป็นพื้นฐานในการให้ก่อกำเนิดเทคโนโลยีอื่นๆต่อมาในในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทางด้านตะกี้ที่เราเรียนกันว่าพันธุกรรมต่างๆ
อืม ครับ ครับ
molecular biology ทางด้าน
อืม
genomics proteomics ต่างๆสังเกตว่ามันพื้นฐานมันมาจากตรงนี้ครับ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเคมีนะครับ biotech biochem molecular biology genetic proteomics
อืม
นี่คือ advance นะครับของการนำเทคโนโลยีเข้าสู่การใช้งานได้จริง
อืม อืม
นะครับโดยยิ่งกับทางด้านการแพทย์อุตสาหกรรม
อืม
อาหารนะครับ พูดง่ายๆคนสัตว์พืชสิ่งแวดล้อม
อืม
และก็รวมถึงเชื้อโรคต่างๆช่วงโควิดเนี่ยครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสังเกตว่าเราอาจจะถ้าเกิดคนที่ที่มีอายุประมาณหนึ่งจะจะเห็นว่าในโลกเรามีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆกี่สิบปีก็แล้วแต่นะครับระยะหลังเนี่ยการอุบัติของโรคใหม่เนี่ยมันจะใช้
อืม อืม ครับครับ
cycle น้อยลง
อืม
เร็วขึ้นเพราะโลกเราพัฒนาเร็วนะครับคนสื่อสารเข้าหากันเนี่ยอย่าง แทบจะเรียกว่า
ครับครับ
ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นใช่ครับ
ไล่พรมแดน อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเทคโนโลยีเราตามไม่ทัน
อืม
ถ้า เทคโนโลยีเราไม่เติบโตมาถึงขั้นรองรับการระบาดโควิดในช่วงนั้นได้เนี่ยผมเชื่อว่าประชากรของโลกจะหายไปมากกว่าครึ่ง นะครับแต่บังเอิญพอทันทีที่เกิดปุ๊บด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันอย่างกรณีที่บริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเรียกว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
next generation sequencing เราถอดรหัสของเชื้อโควิดได้ในระยะในระยะเวลารวดเร็วอันนี้ประเทศจีนนะครับอย่างอย่างเขาวูฮั่นเนี่ย
ครับ อืม อืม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 
พอเขาถอดรหัสได้ปุ๊บเขา แสดง การเรียงลำดับของสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด
อืม
นะเอาไว้ที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของทั่วโลกสามารถแชร์ได้ใช้ได้เมืองไทยพอเกิดการระบาดเรามีเครื่องดังกล่าวเป็นของเราเองนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขกับที่จุฬาซึ่งซึ่งเราเป็นผู้ให้บริการ
อืม อืม
นะครับได้ตรวจยืนยันการระบาดในเมืองไทยเนี่ยแล้วเรา mapping
อืม
นะครับเราฐานข้อมูลเนี่ยเข้าไป map กับข้อมูลที่จีนเขาสร้างเอาไว้
อืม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 
มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื้อตัวเดียวกัน
อืม
ความหมายก็คือว่าเราสามารถบอกได้ทันทีว่าการระบาดในเมืองไทยเนี่ยต้นกำเนิดมันมาจากสายพันธุ์วูฮั่น
อืม
นะครับและหลังจากนั้นเราก็สามารถติดตามการกลายพันธุ์ได้โดยการตรวจดังกล่าว
อืมอืม
นะครับ พอเราได้รหัสดังกล่าวแล้ว มันสามารถไปทำการตรวจยืนยันได้อันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
สามารถคัดเลือกส่วนที่สำคัญนะครับในมุมมองของผู้ที่ต้องการผลิตวัคซีนตัดชิ้นส่วนอันนี้การเรียงลำดับพันธุกรรมนี้ไปสร้างวัคซีนวัคซีนที่จำเพาะ
เออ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 
นะครับอย่าง เอ็ม อาร์ เอ็น เอวัคซีนนะอย่างกรณีที่เราได้ใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือ
อืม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  อืมอืมอืม
บริษัทต่างๆแล้วกันนะครับออกมาได้ทันท่วงทีแล้วก็มีการฉีดให้กับประชากรโลก
ครับ อืม
ได้ผมว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม
อืม
นะครับจะไม่เกิดปรากฏการณ์นี้ได้เลยหากวิวัฒนาการหรือเทคโนโลยีเรา
ไม่มีศาสตร์ตัวนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่ะทีนี้ในฐานะผู้นำบริษัทนี้มีแผนอะไรที่จะเดินหน้าอย่างไรในการขับเคลื่อนวงการวิทยาศาสตร์ต่อไปในอนาคต ตอนนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จละในการที่เป็น
ครับ
ป้อนข้อมูลต่างๆในการที่จะหาเรื่องวัคซีนมาปกป้อง
ครับ
ชีวิต และทรัพย์สินชีวิตของมนุษย์นะครับเชิญต่อครับ
ครับครับ ครับก็จริงๆแล้วเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับเราก็พยายามติดตามนะครับอย่างที่บอกว่าในช่วงระยะเวลากว่า สามสิบ ปีเนี่ยนะครับ ที่มีประสบการณ์อยู่ในในวงการด้านนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราจะมีกลุ่มลูกค้าหรือนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์รวมทั้งคุณหมอทั้ง พนักงานต่างๆในห้องแลบนะ technician ต่างๆนะเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมานะครับเราจะเห็นความเติบโตนะเราเห็นทิศทางแนวทางในการดำเนินงานของท่านเหล่านี้
อืม ครับ อืม
นะครับรวมถึงความต้องการของประเทศนะครับ
อืม
ประกอบกับ ทางทางบริษัทเองเนี่ยก็มี network ผู้ผู้ผลิตนะครับต่างๆนะครับมากมายกว่าร้อย
อืม ครับ
บริษัทแล้วก็ตัวแทน
อืม
ของเขาเหล่านั้นในประเทศอื่นๆที่เป็นเพื่อนเรานะครับเรามีการพูดคุยมีการประชุมประจำปีนะผ่านการ conference ของแต่ละประเทศหรือการประชุมของบริษัทนะครับเราก็จะเห็นความเป็นไปของแต่ละประเทศนะครับบางประเทศก็จะมีการโฟกัสสาธารณสุขไปทางด้านไหนบางประเทศมีการวิจัย เชี่ยวชาญด้านไหนโดยเฉพาะหรือเราเองก็ตามมีความโดดเด่นทางด้านไหนเราจะมีการ cooperate กันในส่วนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ทำให้เราเนี่ย Bioactive เนี่ยมีโอกาส access หรือการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับหรือ
อืม อืม
concept นะทางด้านวิชาการใหม่ๆเพื่อเอามาคัดเลือกนะครับตามความเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยและความต้องการของกลุ่มลูกค้าชาวไทยครับในปัจจุบันเนี่ยเราแค่เติมเต็มในสิ่งที่ขาดด้วยด้วย
อืม
tools นะครับที่เหมาะสมนะครับการเข้าถึงไม่ได้ใช้เงินวิจัยมากมายนะครับแต่ด้วยความเหมาะสมเนี่ยก็เข้าไปช่วยเสริมนะครับบางตัวที่ในอดีตด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดยังตอบคำถามได้ไม่ครบร้อยนะครับไอ้ส่วนที่ยังตอบไม่ได้เนี่ย
อืม
เทคโนโลยีนี้เนี่ยสามารถเข้าไปช่วย fulfill ให้เติมเต็ม
เออเออเออ
นะครับ
เท่าที่ฟังแล้วมีเรามีส่วนในเรื่องของ ให้ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ยมีความสุขขึ้นคือปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บได้มากขึ้น Bioactive มุ่งมั่นจะทำตรงนี้มากต่อไปยังไงครับ
เรามองว่าเรา foresee ไปข้างหน้าว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งเราทำธุรกิจหรือเราอยู่อยู่กับประเทศนี้นะครับเรามองว่าในอนาคตเราเราเล็งเห็นว่า Aging Society เป็นหนึ่งในในในสิ่งที่เราพยายามจะดูว่าเรามีส่วนเกี่ยวหรือส่วนที่เข้าไป ร่วมดำเนินการนะครับเกี่ยวกับตรงนี้ได้อย่างไรบ้างตามขีดความสามารถของเราและ
ครับ
network ของเราที่มีนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออก นะครับผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารทางด้านปศุสัตว์นะครับจะมีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องนำเสนอไม่ว่าจะเป็นการ
อืม ครับ
ปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะครับอย่างเช่นสมมติเราจะส่งออกผมขอยกตัวอย่างแบบเร็วๆเช่น น้ำนมนะครับสังเกตว่าทำไมนมคุณภาพคนพูดถึงนมของญี่ปุ่นนมของออสเตรเลียว่าไปเยอะแยะหมดแต่ไม่มีใครพูดถึงนมจากประเทศไทยนะครับเราไปดูปรากฏว่าสายพันธุ์เราเนี่ยนะครับซึ่งอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
วิจัยเนี่ยก็เก่งมากครับเขาปรับปรุงสายพันธุ์จนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถมีการผลิตนะครับโคนมนะฮะก็คือนมโคที่มีสารสำคัญต่อ ร่างกายมนุษย์ในปริมาณที่มากขึ้นต่อลิตรที่ผลิตได้
อืม ครับ
นะครับนั่นความหมายคือการปรับปรุงสายพันธุ์
อ่า
ตอนนี้เราข้าม ข้ามไปถึงการปรับปรุงสายพันธุ์ต่างๆนะโดยยิ่งทางด้านสัตว์เศรษฐกิจนะครับ
อืม ณปัจจุบันนี้เราเน้นเรื่องฟาร์มโคนมทั้งหลายที่เข้าถึงสายพันธุ์ที่
ครับ ถูกถูก
ที่ที่ที่ได้คุณภาพสูงขึ้น
ครับอันนี้เป็นเป็นหลักใหญ่ครับ
ซึ่งแข่งขันกับต่างประเทศได้
ได้เริ่มได้แล้วฮะแต่คราวนี้ปริมาณอาจจะยังไม่เพียงพอเราต้องส่งเสริมให้มีการทำอย่างนี้ครับ
อืม
มากขึ้นนะครับนะครับ
ดังนั้นพี่ทอมีอะไรที่อยากจะบอกกับ ผู้ชมทางบ้านว่าเรื่องของ bioactive ที่เรานอกจากเราจะค้นหาสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ลดต้นทุนต่างๆให้กับคนเข้าถึงได้มากขึ้นมีอะไรไหมที่เรายัง อยากจะต้องทำและไปให้ถึง
ครับ
เชิญฮะ
ผมก็มองว่า ศักยภาพของของคนไทยนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับหรือหรือองค์ประกอบนะครับ
อืม
เรียกว่า ecosystem ในบ้านเราเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจริงๆแล้วเนี่ยสมบูรณ์นะมันเหลือตามที่ผมเรียนว่าถ้าเรา
อืม ครับ
connect ดีๆหรือเราทำ bridge ดีๆเชื่อมมาดีๆเนี่ยนะครับโดยโดยมี
อืม
ผู้นำนะครับอาจจะต้องสร้างแผนแม่บทในการพัฒนาประเทศในส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องอ้างถึงนะครับเทคโนโลยีชีวภาพหรือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการใช้ประโยชน์ทางด้านนี้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก็สังคมคุณภาพของประเทศเราจะทำอย่างไร
อืม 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 อืม
นะครับ เขียนให้ชัดเจนแล้วก็ตั้งองค์กรควบคุมแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยอย่าง ยั่งยืนนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนรัฐบาลทีไอ้หายไปแล้วงบประมาณนี้ drop ไปแล้วนะครับจะทำไงให้มันต่อเนื่องไม่ว่ายุคไหนที่เข้ามาเนี่ย ยังคงเห็นคุณค่าในส่วนนี้และ
คือต้องเป็นงบประมาณผูกพัน
อ่าครับหรือหรือ
รัฐบาลไหนมาก็ต้องเดินต่ออืม
ครับหรือจะสร้างองค์กรที่สามารถหารายได้เข้ามาสปินเข้ามาแล้วก็สนับสนุนแนวทางแผนต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่องครับ
อืมอืมอืม ครับ ถ้างั้นถามตรงนี้ว่าเทคโนโลยีชีวภาพหรือไบโอ
ครับ
มีความสำคัญต่อ ยกระดับเศรษฐกิจของประเทศยังไง
โอเคครับ อันนี้ขอขออนุญาตยกตัวอย่างประเทศ
อืม
อื่นๆนะครับ
อืม
จะสังเกตว่าประเทศที่เราถ้าถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึงเกาหลีใต้ก็ได้
อ่า
อ่านะครับจับสังเกตก็คือว่าเขาลงทุน
อืม อืม
นะครับในหมวดที่เขาคิดว่าสร้างคุณค่า นะครับมีมูลค่าในการพัฒนาประเทศเนี่ยได้สูง
วิจัยพัฒนา
ยกตัวอย่างเขาลง อาร์ แอนด์ ดี
อ่า
เยอะมากหนึ่งในนั้นจะเป็นทางด้าน ไบโอเทค
อ่า
นะครับและอีกหลายส่วนก็จะตามตามที่เราเห็นอยู่
อืม
มาเปรียบเทียบกับประเทศไทย ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเป็นการลงทุน
อืม
นะครับถึงจะถึงบางคนอาจจะมองระยะยาว
ระยะยาว อืม
แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะว่าถือว่าเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับนวัตกรรมใหม่
อืม อืม
หรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้ารัฐบาลหรือผู้มีอำนาจ
ครับ ครับ อืม
เราเรามองอย่างนี้ครับพี่ว่าถ้าสร้างถนนสายหลัก
อืม
นะครับและโครงข่ายเชื่อมโยงจะทำให้คนเนี่ยในหมู่บ้านต่างๆสามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่
อืม
นะพบปะแล้วก็สร้างสิ่งปฏิสัมพันธ์ต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
อืม
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะร้องขอนะครับผู้ที่มีอำนาจหรือผู้ที่สามารถสนับสนุนให้เกิดโครงการเหล่านี้
อืม ครับ
ได้ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่พี่ทองพูดเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นมันมันตอบโจทย์ของประเทศได้เลย
ครับ
ถ้าสมมติว่า เข้าใจและเชื่อและเห็นในคุณค่า เพราะมันเป็นการลงทุนระยะยาว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันสั้นๆมองไม่เห็น แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยก็ยังเห็นไปดูประเทศที่เขาเจริญเนี่ย
ครับ ครับ
เกาหลี จีน ญี่ปุ่น ทั้งหลายนี่ อาร์ แอนด์ ดี เขา ห้า หกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี
ครับ
แล้ว จี ดี พี เขาสูงกว่าเราอย่างจีนนี่มันพูดถึงไปเทียบเขาไม่ติดนะฮะเพราะมันอันดับสองของโลก เพราะนั้นทำให้สินค้าเกาหลีเนี่ยขายได้ไปทั่วโลกเป็นที่ต้องการทั่วโลก เพราะเขามี อาร์ แอนด์ ดี
อือฮึ
นะอันนี้อยากจะให้รัฐบาลทุกรัฐบาลตอนนี้ไปเห็นคำตอบสักที เห็นคุณค่าของ อาร์ แอนด์ ดี นะ มุ่งลงทุนนะ มันเป็นการลงทุนระยะยาว และประเทศไทยได้ชื่อเสียงด้วยได้ความเชื่อมั่นด้วย ถ้าเรามีสินค้าที่มี นวัตกรรมเนี่ยมันสร้าง value added ได้ และสร้างความเชื่อมั่น แล้วมันจะไปทั่วโลกเลย เหมือนกับ ซอฟต์พาวเวอร์ที่อยากจะให้เกิด
ครับ
นะเอาละ
เห็นด้วยครับพี่
ครับพี่ทองจากนี้ Bioactive เนี่ยจะมุ่งมั่นดูแลเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพอย่างนี้ต่อไป และอาจจะมีอะไรที่ขยายผลไปต่อเนื่องไหมครับ ถามซึ่งที่ในอนาคต
ได้ครับก็จริงๆแล้ว
ซึ่งมันมองเห็นในอนาคตนะนะอืม
ครับคือผมมองตอนนี้มองในแง่ของ regional
อืม
นะครับก็เรามี
ในภูมิภาค
ครับเรามีโอกาสได้เป็นตัวแทนของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
อ่า
ทั้งประเทศไทยนะครับและก็ประเทศเพื่อนบ้าน
เออ
นะครับในขณะเดียวกันเรามีเพื่อน
ในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเหรอ
ครับในกลุ่มอาเซียนนะครับคราวนี้ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีเพื่อน
อืมอืม อืมอืม
นะครับในประเทศอื่นๆนะครับที่อยากจะมาร่วม
เออ
นะครับสร้างโครงการโดยยิ่งเขารู้ว่าบ้านเราเนี่ย เอ็กซ์เพรทางด้านไหนนะ medical hub ทางด้าน
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับเขาอยากจะมาเล็งประโยชน์ในในอนาคตไม่ว่าจะเป็น
ใช่
pharmaceutical ทางด้าน nutrient nutrition นะครับเพราะแหล่งอาหารบ้านเรามันสมบูรณ์
อืมอืม อืมอืม ครับครับ
นะครับหรือทางด้านที่ผมบอกฮะ probiotic กลุ่มของ omic ทั้งหลายนะครับนะครับเขาก็มีความสนใจเพราะบ้านเราเนี่ยมันมี
อืมอืม
ประชากรจำนวนประชากรมีความ
ครับ
unique นะครับความหลากหลายนะครับและถ้ารวมของเขาเนี่ยทำให้
อืม อืม
scale up ขึ้นมาได้นะสามารถ represent นะครับ products ในกลุ่มหนึ่งได้ทีเดียวเพราะฉะนั้นเรากำลังพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของความร่วมมือนะครับความเป็น uniqueness ของแต่ละประเทศ แล้วก็เอามาจอยเอามารวมกันนะครับเราก็จะสามารถสร้างเป็น center แล้วให้บริการทั้งทั้งภูมิภาคได้ครับ
คงจะเป็นคำถามสุดท้าย
ครับ
Biotic หรือ Bio Biotech เนี่ยสามารถเข้าไปเกื้อหนุน หรือว่า reinforce ในเรื่องของสินค้าเกษตรกรรมที่เรามีความเข้มแข็ง
ครับ
ได้มากน้อยขนาดไหน
โอ้โห ตรงเลย อันนี้ อันนี้เป๊ะเลย
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยเอ่อเราลองนึกงี้ครับว่าสมมุติว่าถ้าเราจะทำเกษตรอันหนึ่งเราใช้สารเคมีปุ๋ย ยาฆ่าแมลงเยอะแยะไปหมดหนึ่ง
อืมอืมอืม
toxic โลกตอนนี้ไม่ต้อนรับละนะครับ จะเน้นทางด้านออร์แกนิก
แล้วก็เป็นเป็นเป็น tariff barrier ด้วยอ่าครับอืม
อ่าประมาณนี้ นะครับ มี plant based protein
อืมอืมอืม
นะครับ โอกาสทางด้านเอ่อต่อยอดทางด้านพวกนี้เนี่ยเยอะแยะทำยังไงทำให้เราเป็นเกษตรอินทรีย์โดยไม่ต้องใช้เคมี ประเทศไทยเอ่อเก่งในด้านนี้อยู่แล้ว
ก็คือคือคือเป็นออร์แกนิกให้ได้
ใช่ครับ แล้วก็มีนักวิจัยเยอะแยะกำลังทำแบบนั้น โดยยิ่งในภาคส่วนต่างๆเนี่ยนะครับตามที่ผมเรียนนะก็คือสมมติว่าอย่างกลุ่มของโปรไบโอติกนะครับที่มาจากอาหาร
ครับ
ก็มีเยอะแยะนะสมุนไพรที่จะมาช่วยเสริมสร้างภูมิเอ่อต้านทานโรคนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าทางด้านเกษตร
อืม
นะครับเพียเป็นเป็นแหล่งที่สำคัญของของทางด้านไบโอเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยแหละครับ
อืมอืม
แต่เราทำยังไงให้มันมี value added แล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอ่อยั่งยืนได้ด้วยการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ
และสำคัญคือเราไม่ถูกมาต่างชาติเอามาเป็นมาตรการกีดกันทางการค้าเรียกว่า non tariff barriers ด้วยนะอืม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ครับพี่
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะก็ฝากรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรต้องเข้ามาดูแลเรื่องพวกนี้นะแล้วเราจะต้องไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับภาษีทรัมป์เนี่ยนะทุกวันนี้ผมว่ามันมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ที่เรานั่งคุยเรื่องภาษีต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีของดีจริงๆเนี่ยนะเราสามารถที่จะพูดคุยแล้วเจรจาต่อรองมันมีอำนาจการต่อรองสูงกว่านี้เยอะนะ
ถูกต้องครับ
มากกว่าที่จะต้องไปเป็นเบคเขาว่าขอร้องเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะแต่แต่เราต้องมีของดีไปคุยนะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทองอย่างยิ่งนะครับนะครับที่ให้ความรู้พวกเราผู้ชมนะติดตาม
ครับยินดีมากครับขอบคุณมากครับ
ซี โอ ซี้ปึ้กได้ทุกครั้งนะและถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะนำผู้บริหารที่มีประสบการณ์สูง และมาแชร์ knowledge กันให้กับคุณผู้ชมนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่เรามุ่งรังสรรค์ในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่ดูสนุกอย่างเดียวแต่เราเน้นเรื่องความรู้และสาระที่เต็มเปี่ยมครับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามชมขออนุญาตลาไปพร้อมกับคุณสุวรรณพงษ์สังข์แล้วนะครับกับการผู้จัดการใหญ่บริษัท Bioactive จำกัดลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนโยบายหรือหลักการในการทำธุรกิจหรือการดำเนินงานของผมที่ยึดมาเสมอก็คือว่า หนึ่ง คุณต้องรักนะคุณต้องมี passion นะครับในการทำอาชีพนะครับหายใจเข้าออกเราจะต้องนึกถึงอาชีพของเราว่าเราจะดำเนินการอย่างไร เรามีหลักเกณฑ์ในการดำเนินธุรกิจอย่างไรนะครับและหนึ่งใน motto business motto ของบริษัท Bioactive คือ we are your helping hands นะครับเราคือผู้ช่วยนะครับ ในการที่จะให้บริการหรือการคัดสรรนำสินค้า มาสู่นะผู้ใช้นะครับหรือกลุ่มลูกค้าของเรา เราจะเป็นผู้ที่ลูกค้าจะระลึกถึงเรา ได้อย่างไร ถ้าเกิด เราไม่เพิ่มพูนความรู้ความสามารถไม่แสดงออกซึ่งการพร้อมให้บริการและทีมงาน ทั้งหลายในการที่จะต้องมีความพร้อมและเข้าถึงนะครับในการสนับสนุนงานวิจัยหรืองานตรวจนะต่างๆของกลุ่มลูกค้าของเรา ดังนั้นนี่คือหลักของผมนะครับใน ในการดำเนินธุรกิจต่อเนื่องมาโดยตลอด สี่สิบ ปีครับ We are your helping hands.